คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณยาหยีเคยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือของแถมที่ไม่อยากได้ครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนู่นเลยครับ เรื่องนี้เป็นสามเรื่องสั้นที่คุณยาหยีเนี่ยรับฟังมาจากสามี ตอนไปหาปลากับลุงทำให้ได้เจอกับเรื่องหลอนๆตามมาครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบแปดปีที่ผ่านมา ล่องเรือหาผีมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกับสายของคุณยาหยีกันเลยครับสวัสดีครับคุณยาหยี
พี่แจ๊ค
สวัสดีครับคุณยาหยีได้ยินเสียงผมชัดเจนไหม
ได้ยินชัดค่ะพี่
แต่เสียงคุณยาหยีไม่ชัดเจนเลยครับ คุณยาหยี คุณยาหยี คุณยาหยีใช้ใช้ใช้หูฟังอยู่ไหมครับ
อืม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 
โอ้โหเดี๋ยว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 ต่อใหม่ดีกว่าโทรใหม่ดีกว่า
อืม
สักครู่นะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
อ้าวมาแล้วนี่ คุณยาหยี
ได้ยินไหมคะ
มาแล้วชัดแล้ว
ค่ะ
เออเมื่อกี้น่าจะเป็นที่โทรศัพท์หรือสัญญาณอะไรก็ไม่รู้ กำลังจะต่อสายใหม่ชัดชัดชัดซะงั้น
ค่ะ ค่ะ
เออนะฮะคุณยาหยีสบายดีนะครับ
อ่าก็ช่วงนี้ก็ซึมเศร้าซึมใจนิดหน่อยค่ะ
ทำไมจ๊ะ
อ่าก็ อยู่ๆก็รักษาซึมเศร้าซะงั้นค่ะพี่แจ๊ค
ยังไงนะ
ช่วงนี้ก็ไปหาหมอค่ะเพราะว่าเป็นซึมเศร้าค่ะ
หรอ
ค่ะ
เออพยายาม หาคนคุยพยายามหา อะไรทำจะได้ไม่แบบไม่อยู่คนเดียว
ค่ะ
นะพยายามเนี่ยเนี่ยหานู่นหานู่นหานี่ฟังอะไรอย่างเงี้ยให้มันบันเทิงเริงใจ
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
เออนะครับอย่าอยู่คนเดียวนะรู้สึกว่าอยากจะหาใครสักคนหนึ่งพูดคุยก็ก็หาใครสักคนหนึ่งพูดคุยเพื่อที่อยากระบงระบายอะไรก็พูดมันออกมา อย่าเก็บไว้นะ คุณยาหยี โอ้สัญญาณไม่ได้แล้วผมว่าน่าจะเป็นปัญหาที่โทรศัพท์โทรถิงถิงโทรอีกทีดิเอาใหม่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  เหมือนสัญญาณมันไม่ใช่สัญญาณนะมันเป็นที่โทรศัพท์อะ เดี๋ยวให้คุณขิงโทรกลับไปหาอ่า <laughs> ไป ไปหาสายคุณยาหยีใหม่อีกทีนะครับ น่าจะเป็นที่สัญญาณหรือโทรศัพท์อ่ะโอเค อ่ะกลับไปที่สายคุณยาหยีคุณยาหยี
ค่ะพี่แจ๊ค
มาแล้วมาแล้วเสียงใสแล้ว
ค่ะ
เออน่าจะเป็นที่โทรศัพท์หรือสัญญาณก็ไม่รู้นะมันมันแปลกๆไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก
ค่ะค่ะ
อืมนะฮะคุณยาหยีเราคุยกันล่าสุดนู่นเลยครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืมครั้งนี้คุณยาหยีมาพร้อมกับสามเรื่องสั้นที่สามีเนี่ยเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ตอนที่ออกไปหาปลากับลุงปกติเนี่ยมันจะมีแต่ล่องเรือหารัก แต่อันนี้เนี่ยล่องเรือหาผี
ใช่แล้วค่ะ
เออเหตุการณ์เนี่ยมันย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบแปดปีที่ผ่านมาไหนครับสามีเล่าให้ฟังว่ายังไงไปเจออะไรมาเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะก่อนอื่นนี่ก็ ขอสวัสดีพี่แจ็คนะคะพี่ๆทีมงาน
ครับ
พี่ๆเพื่อนๆแก๊ง The Ghoster ทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้อยากจะบอกก่อนว่ามันเป็นการเจอผีแบบ เรียวๆเลยนะคะ
อืม
อยากจะพาพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับไปในคลองสมัย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีที่แล้วค่ะ
อืม
ไฟฟ้าก็ไม่ค่อยมีเนาะมืดๆเงียบๆสงัดสงัดเลย
ครับ
เรื่องนี้ย้อนไปหลายปีมากๆค่ะ มันเป็นการเปิดประสบการณ์การพบเจอดวงจิตดวงใจดวงวิญญาณของคุณสามีนี่แหละค่ะ
อืม
เรื่องที่เขาเจอเนี่ยทำให้ปัจจุบัน มันสะสมมาเรื่อยๆทำให้เขาไม่สามารถที่จะ ดูหนังผีได้เลยนะคะตอนนี้
โหไม่ไม่ดูหนังผีเลยเหรอตอนเนี้ย
ค่ะ เขาไม่ดูหนังผีเลยค่ะ
โห โอ้โห อืม
เพราะว่าเขากลัวมันเจอบ่อยจนมันก็ตกใจมันกลัวไปเลยอะค่ะ
ครับ
สมัยนั้นน่ะ คุณก๊อฟนะคะ อายุประมาณเก้า เก้าขวบสิบขวบค่ะ
อืม
พ่อแม่เขาแยกทางกัน คุณก๊อฟก็เลยต้องมาอาศัยอยู่กับย่าค่ะ
อืม
เนื่องจากที่บ้านเนี่ยเขาจะสอนให้ลูกหลานมีความรับผิดชอบ
ครับ
คุณก๊อฟเขาเลยถูกเลี้ยงดูมาแบบว่าต้องทำงานนิดๆหน่อยๆให้เสร็จก่อน
อืม
ถึงจะออกไปเล่นกับเพื่อนได้อะค่ะ
ครับ
เรื่องเนี้ยต้นเรื่องหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีคุณก๊อฟกับคุณอาค่ะ
อืม
คุณอาน้อยเนี่ยปกติอะ แกจะเป็นคนที่ เกินคำว่าหามไปหลายโขมากๆค่ะ
ครับ
แถวบ้านจะเรียกว่าแกพิเรนเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
ช่วงนั้นน่ะอาน้อยอ่ะเขาออกเรือใหญ่ค่ะ แต่สมัยนั้นเนี่ยมันไม่ได้ออกแถวบ้านเรา เขาจะไปไกลไปจับกันแถวอินโดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประจวบว่าช่วงนั้นน่ะเมียแกเพิ่งคลอดลูกค่ะ
ครับ
บวกว่าพอคลอดมาแล้วอ่ะร่างกายไม่แข็งแรงค่ะ
อืม
แกก็เลยตัดสินใจกลับมาหาปลาในคลองตามบ้านเรานี่แหละค่ะ
อืม
เรื่องอ่ะมันเริ่มตรงนี้ก็คือพอแกกลับมาอยู่บ้านก็เลยชวนหลานอ่ะไปด้วย
อืม
เพื่อไปหาค่าขนมวันหยุดค่ะ
ครับ
แกก็เอาหลานไปไปปล่อยเบ็ดลาวเขาจะปล่อยเบ็ดดาวนะคะพอได้ปลามาขายทีอ่ะอาน้อยแกก็จะแบ่งค่าขนมให้หลานเป็นเงินยี่สิบสามสิบบาท
อืม อืม
คุณก๊อฟบอกว่าสมัยนั้นน่ะเงินยี่สิบบาทสามสิบบาทสำหรับเขาอ่ะมันเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
เขาก็เลยไปกับอาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ช่วงแรกๆที่ไปก็ก็ปกติไม่มีอะไร
อืม
อ่าอย่างที่บอกว่าคุณอาน้อยอ่ะแกเป็นคนหามแล้วก็ไม่กลัวอะไร
ครับ
พิเรนมากค่ะเขาจะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเวลาเขาออกหาปลาในคลองคือ
อืม
ตรงไหนที่ผีดุอ่ะตรงไหนที่
อืม
ไปแล้วเจอแน่ๆอ่ะที่ไหนมีผีที่นี่ต้องมีผมค่ะ
อืม
แกจะไปปล่อยเบ็ดตรงนั้นตลอด
<laughs> เออ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เออ
เพราะว่าโอกาสที่มันจะได้ปลามันจะจะเยอะกว่าคนอื่น
อ่าเพราะว่าคนอื่นจะไม่มีใครกล้ามา
ใช่ค่ะ
เออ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 อ๋อล่องเรือหาผีที่นั่นมีผีที่นี่ไอ้ยที่นั่นมีผม
ใช่ค่ะ มี ที่ไหนมีผีที่นี่มีผมค่ะ
เออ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 
ใช่
เออ
แล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกว่านอกจากจะเป็นคนที่เป็นคนอย่างนั้นน่ะ
เออ เออเออ
แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง
ครับ
เขาก็จะเวลาไปปล่อยไกลๆบ้านนะคะ
อืม
มันจะต้องหาที่นอนรอเวลาเราจะเก็บเบ็ดอะค่ะพี่
ครับ
เขาก็จะไปจอดนอนตามวัดตามป่าช้าไปผูกนอนแถวนั้นแหละค่ะ
เออเออ
เพราะเขาบอกว่ามันเงียบ
ครับ
เขาไม่ชอบเสียงอะไรทั้งนั้นถ้าไปจอดตามท่าแถวบ้านคนน่ะหมามันเห่า
อ่า
เขาไม่ชอบเสียงหมาค่ะ
เออ
ครั้งแรกเลยที่คุณก๊อฟไปแล้วเจอเรื่องแรกก็คือ
อ่า
วันนั้นน่ะไปปล่อยเบ็ดเขาจะมีขึ้นบนกับลงล่างนะคะ
ครับ
ถ้าถ้าขึ้นบนน่ะน่าจะไปเขื่อนเขื่อนนึงนี่แหละค่ะ
อ่าอ่า
ถ้าไปลงล่างมันก็จะไหลออกทะเลอะค่ะ
ครับ
วันนั้นที่เขาไปอ่ะมันคุ้งน้ำเนี่ยมันจะต้องผ่านวัดวัดหนึ่ง
อืม
มันจะผ่านหลายวัดมากค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
อยากจะอธิบายให้พี่ๆเพื่อนๆฟังว่าถ้าเราเจอผีบนท้องถนนน่ะ เราจะสามารถหลีกเลี่ยงได้ว่าวันนี้เราจะไม่ไปเส้นนี้นะ เราอ้อมได้ใช่ไหมคะพี่
อ่า อ่า
แต่กรณีหาปลาในน้ำในคลองเนี่ย
อ่า
มันอ้อมไปไหนไม่ได้ค่ะ
ครับ
ไปยังไงมันก็ต้องไปอย่างนั้นเจอตรงไหน
อืม
พรุ่งนี้จะเจออีกไหมไม่รู้ แต่ยังไงก็ต้องผ่านค่ะ
อืม
วัดวัดเนี้ย ที่อาน้อยกับคุณก๊อฟผ่าน มันจะมีสะพานไม้
อืม
สูงมากๆเลยนะคะ สะพานหนึ่ง คุณก๊อฟบอกว่าเราผ่านทุกวันน่ะ เราจำได้ด้วยความเคยชิน
อืม
ปกติไปอ่ะ ก็มีสะพานเดียว
ครับ
แต่คืนนั้นน่ะ พอไปหาปลา เขาก็ขับลอดสะพานไปแล้ว
อ่า
แต่อยู่ๆมันก็เหมือนลอดสะพานไปอีกค่ะพี่แจ๊ค
มีอีกสะพานหนึ่งโผล่มาเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ลอดสะพานสองสะพานซ้อนกันค่ะ
เออ
เขาก็เอะใจแล้ว เอ๊ะ ทำไมสะพานมันซ้อนวะ
อ่า
พอขับเรือเลยไปได้ ก็จอดแผ่วจอดอะค่ะ
อ่า
อาน้อยแกก็หันไฟ ไฟสปอตไลท์ที่เขาพกมาประจำนะคะ
ครับ
หันกลับไปส่องดู
อ่า
พอไฟสปอตไลท์อะมันฉายโดน ปรากฏว่าเป็นร่าง ร่างผู้ชาย
อ่า
ผอมดำนะคะ
อ่า
ระดับความสูงขนาดเท่าเมนนะคะ
ครับ
ยืนกางขาซ้อนสะพานอีกสะพานหนึ่งอะค่ะ
อ่า ครับ
ซึ่งต้องสูงมากๆถึงจะกางขาได้นะคะพี่แจ๊ค
อ่าอ่าอ่า
แล้วเรือมันสามารถลอดไปได้ค่ะ
อ่า
พอไฟอ่ะมันส่องโดนอ่ะ ร่างนั้นมันไม่ได้หายไปเลยนะคะ มันเลือนไปอะค่ะ
อ่า ครับ
แล้วไฟก็สอดยาวไปเลย
อ่า
ส่องยาวไปค่ะ สิ่งที่อาน้อยเขาทำคือ เขาเลี้ยวเรือกลับค่ะ
อ่า
กลับไปดูค่ะ
อ่าไม่ได้กลัวด้วย
กลับ ไม่ค่ะ
เออ
กลับไปถึงก็เตรียมจอดเข้าเข้าท่าข้างนะคะ
อ่า
แล้วบอกหลานว่างี้ มึงวิ่งขึ้นไปดูดูว่ามันวิ่งไปมันหายไปไหน
อืม อ่า
มึงขึ้นไปมึงวิ่งขึ้นไปดูบนสะพาน
อ่า
ว่าร่างนั้นน่ะมันหายไปทางไหน
อ่า
คุณก๊อฟก็ส่ายหัวอย่างเดียวค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ร้องไห้ บอกไม่ไป อาก็เอาไม้พายอ่ะเคาะหัวค่ะ
อืม
ไม้พายเขก บอกว่าจะกลัวทำไม มึงวิ่งขึ้นไปดู ชั่วโมงนั้นคุณคุณก๊อฟก็จำใจ เขาก็วิ่งขึ้นไปดูค่ะ
อืม
แล้วก็ส่องหาไม่มีก็วิ่งลงมาค่ะ
ครับ
อาเขาก็ขำหลาน คุณก๊อฟเขาก็ร้องไห้อย่างเดียว
อืม
แล้วก็ไปกันต่อแล้วก็กลับค่ะ
ครับ
อันนี้เป็น part แรกที่เจอนะคะ
อ่า อ่าคือที่ไหนมีผี ที่นั่นมีฉัน
ใช่ค่ะ
เจอก็ไม่มีกลัวเอ้ยแต่ความคิดดีนะคือจะไปหาปลาชาวบ้านเขาลือกันว่าไอ้ตรงคุ้งน้ำนี่นะอย่าไปแล้วผีดุก็เลยไม่มีใครปะไม่ไม่มีใครไป
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เลยไปแทนบอกเอ้ยโอ้โหไม่ได้เลยแสดงว่าตรงนั้นอะปลาปลามันชุม
ใช่ค่ะพี่แจ็ค
เออเออเออเอ้ยไอ้ความคิดดีแต่บางทีนะอันไหนที่มันอยู่ใกล้บริเวณวัดก็ไม่ควรเอาจริงๆมันเขตอภัยทานนะ
ใช่ อ๋ออันนี้คือว่า
อ่า
เขาไม่ได้หาช่วงนั้นค่ะพี่เรือมันจะต้องแล่นผ่านคุ้งผ่านอะไรไป่เรื่อยอะค่ะ
อ่า อ่า อา อ๋อโอเคโอเค <laughs> บอกบอกไว้ก่อนครับเผื่อแบบหลายคนแบบโอ้โหเฮ้ย
ค่ะ
ขับผ่านมาโอ้โหตรงนี้ปลาชุมเห็นเป็นเขตวัดนี่ยาเชียวนะบาปนะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
เออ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 
เขาเขาจะต้องไปเรื่อยๆค่ะ
อืมอืม
อ่าแม่น้ำสายนี้มันยาวไปเรื่อยอะค่ะก็ผ่านวัดผ่านอะไรไปอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ อืมอืม
เรื่องต่อไป
ครับ
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ครั้งต่อไปก็พากันไปปล่อยเบ็ดดาวกันเหมือนเดิมปกติ
อืม
คุณก๊อฟก็ต้องจำใจไปด้วยเหมือนเดิมเพราะอย่างที่บอกว่ากลิ่นเงินมันหอมหวานช่วงนั้นได้ค่าขนม
อืม
กลัวก็กลัวเงินก็อยากได้ย่าก็บังคับให้ไปด้วย
ครับ
ก็เลยจำใจต้องไปต่อค่ะ รอบนี้วันนั้นน่ะประมาณสองทุ่มค่ะ อาหลานก็ขับเรือกันไปเรื่อยๆนี่แหละ
อืม
ไปถึงช่วงคุ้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 งหนึ่งสังเกตเห็นว่า มันมีดวงไฟค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ลอยอยู่กลางแม่น้ำเลย
อ่า
คุณก๊อฟเขาก็นั่งหัวเรือนะคะ ถือไฟอันนึงเหมือนกัน คอยส่งสัญญาณบอกอาว่า เห็นไฟนะ
อืม
เป็นเรือหรือเปล่า
อืม
อาน้อยเขาก็คิดว่าเป็นเรือคุณก๊อฟก็รีบขยับไฟเพื่อที่จะส่งสัญญาณบอกกันว่าถ้าจะสวนอ่ะจะสวนไปทางไหน
อ่า เออเออเขาจะมีไฟสีเขียวกับสีแดงถูกไหมสองฝั่ง
จะสวนซ้ายหรือสวน สมัยนั้นเขาก็ใช้ไฟไฟขาวๆไฟฉายเรานี่แหละค่ะ
อืม อ่า อ่า
อาจจะคอยบอกว่าเอ๊ะจะสวนไปทางไหนสวนซ้ายสวนขวา
เออเออเออ อ่า
ดวงไฟนั้นก็ลอยอยู่กลางลำพออาน้อยเอ้ยกลางกลางแม่น้ำนะคะ
อ่า ครับ
พออาน้อยแกเห็นน่ะเขาก็ชะลอค่ะ
อ่า
ก็ชะลอเรือ เรือมันก็พอเริ่มชะลอมันก็จะไหลแล้วมันก็จะเห็นโฟกัสข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ
อ่า
ปรากฏว่าดวงไฟที่ลอยอยู่กลางน้ำอ่ะ พอเข้าไปใกล้อ่ะมันจะเริ่มเห็นเป็นหน้าคนแก่ค่ะ
อ่า
ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
อ่า
แล้วคนแก่คนนั้นนะคะ กำลังฟัดหมาเน่าอยู่ค่ะ
ฮะ
กำลังฟัดหมาเน่าที่ลอยอยู่กลางคลองอะค่ะ
ฟัดหมาเน่าคือกำลังกินเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ก็กำลังฟัดหมาเน่าอยู่เมามันเลยกลางคลอง
เออเออเออ เออ
คุณก๊อฟบอกว่าสิ่งที่อาน้อยทำไม่ได้เร่งหนี
อืม
ไม่ได้เร่งเบี่ยงนะคะ แต่ก็เร่งชนเลยค่ะ
อืม
ขับผ่ากลางวงไปเลยค่ะ
ครับ
พอใกล้จะชนดวงไฟดวงนั้นก็ลอยสูงขึ้นเหนือหัวค่ะ
อืม อืม
พอเรือผ่านไปอ่ะ ดวงไฟดวงนั้นก็หันกลับมาควบเรือค่ะ
อืม
ก็ควบกันมาเรื่อยๆ อ่า อาน้อยเขาก็ขำค่ะ ก็พูดกับหลานว่ามึงมา มึงมาสิ แน่จริงมึงมาให้ทัน
อืม
พอควบเขาลอดใต้สะพานนะคะ
อืม
ดวงไฟดวงนั้นก็หยุด
อืม
แล้วก็หันหัวลอยกลับไปค่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วอาน้อยแกก็นั่งขำเหมือนเดิมค่ะ
เออเออ
แล้วก็บอกหลานบอกว่าผีมันจะไปเก่งกว่าคนได้ยังไง
เออ
ตัดภาพมาที่คุณก๊อฟก็คือสเต็ปเดิมค่ะ
ครับ
ร้องไห้ค่ะ
เออ
เพราะว่าตัวเองนั่งหัวเรือไงค่ะ
ครับ
มันไปถึงก่อนอา
อืมอืมอืม
ค่ะ
ฮะ
เรื่องที่สองก็ประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
หัวน้อยที่สุดจริงนะ ไม่กลัวคนไม่กลัว
ค่ะ
เออ อ่ะต่อมาเรื่องที่สาม
เข้าเรื่องที่สามเลยค่ะ
ครับ
ครั้งนี้ก็ออกไปหาปลาปกติ แต่ว่าปล่อยเบ็ดราวเสร็จแล้วค่ะ
อืม อืม
พอปล่อยเบ็ดราวเสร็จมันไกลบ้านนะคะพี่
ครับ
ก็เลยต้องหาที่นอนรอเก็บเบ็ด
อืม
อ่าขับกันไปก็ไปเจอ ข้างท่าเลยไปเขาไม่จอด เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวหมาเห่า
อืม ครับ
เขาก็ไปอีก ช่วงนั้นมันจะเป็นป่า แล้วก็ข้างทางมันจะเป็นป่าสมัยนั้นนะคะ จะมีต้นไม้ใหญ่สองต้น
อ่า อ่า
อยู่ข้างคลอง อยู่ห่างกันประมาณสองวาต้นไม้ใหญ่อะค่ะ
อ่า
อาดำไปถึง เขาก็ไปผูกเรือที่ต้นไม้ต้นแรกเพื่อที่จะจอดนอนค่ะ
อ่า
ผูกเสร็จทำอะไรเสร็จ ก็ล้มตัวลงจะนอน
ครับ
ทีนี้เขาได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนฝั่งอะค่ะ
อืม
เหยียบหญ้าดังสวบสวบ เขาก็ลุกขึ้นมานั่งค่ะ แล้วก็ฉายไฟ ก็ไม่เจออะไรค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แกก็ล้มตัวลงไปนอนอีก ทีนี้เสียงอะเดินใกล้จะถึงเรืออยู่ละ
อ่า
ก็ได้ยินเสียงมาอีก สวบ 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 แต่ตอนนี้มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาก็ลุกขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะมาฉายไฟ
อืม
แกก็ไม่เจออะไรอีกนะคะ
ครับ
หงุดหงิดแล้ว ทีนี้ก็ล้มตัวลงนอน
อืม
พอนอนอีก ทีนี้ได้ยินเสียง สวบ สวบ กุกัก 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 ตุ้ม
อืม
ก็คือได้ยินเสียงเดิน เหมือนปีนอะไรสักอย่างแล้วก็โดดลงน้ำค่ะ
ครับ
ลุกขึ้นมาแบบกุดจิตแล้วก็ฉายไฟฉาย
อ่า
เห็นเป็นผู้ชายค่ะ
อ่า
ร่างดำมากๆเลยนะคะ หันมามองไฟด้วยนะคะ เขาบอกว่าตาเนี่ยแดงก่ำเลย
ครับ
เดินปีนต้นไม้แล้วก็กระโดดลงน้ำ
อืม
ปีนต้นไม้ข้างๆ เดินปีนต้นไม้ข้างๆ แล้วก็กระโดดลงน้ำค่ะพี่แจ๊ค
อ่าอ่า
สิ่งที่อาน้อยทำก็คือ
อ่า
พี่แจ๊คคิดว่าเขาทำยังไงคะ
ให้คนอื่นไปดู <chuckles>
เขาลุกขึ้นค่ะ
เออ
ปลดเชือกที่ต้นไม้ต้นเนี้ยออกที่เขาผูกเรือ
อ่าอ่า อ่า
แล้วเขาก็พายไปต้นไม้ต้นนั้นค่ะ
อ่า
เขาไปผูกนอนที่ต้นไม้ต้นนั้นแหละ
อ่า
เขาก็ลงไปเสร็จแล้วเขาก็ผูกค่ะ
อ่า ครับ
ก็ขึ้นมานอน แล้วก็พูดว่า
อ่า
กูอยากจะรู้ว่าคืนนี้มึงจะโดดกี่รอบ
เออ
มึงโดดให้พอ พูดเสร็จแล้วเขาก็นอนค่ะ
ครับ
หลังจากที่เขาหลับเขาก็บอกว่า เขานอนยาวจนไปเก็บเบ็ดค่ะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่า
อันนั้นก็คือ
ครับ
คาที่สามค่ะพี่แจ็ค
เออ คือเท่าที่ฟังมาทั้งหมดว่าอาน้อยนี่ก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งเหมือนกันนะเอาจริงๆเหมือนจะแบบจะกล้านะแต่ถ้าเราจับใจความดีๆย้อนกลับไปที่ตอนแรกที่บอกว่าล่องเรือลอดใต้สะพานมาพอเห็นว่าโอ้โหพอผ่านมาอีกสะพานหนึ่งหันไฟกลับไปดูกลายเป็นร่างใหญ่ๆค่อมสะพาน อาน้อยก็หันเรือกลับถูกป่ะหันเรือกลับไปจอดเสร็จปุ๊บอาน้อยไม่ลงไปดูเอง
ค่ะ
แต่ให้หลานไปดูเฮ้ย
ค่ะ
ไปดูสิไอ้หนูไปดูสิ มันยังมีอยู่เปล่า ตกลงอาน้อยแกเป็นคนยังไง
ค่ะ
อันที่สอง
แก ค่ะ
เอออันที่สองก็เหมือนกันปรากฏว่าส่อง เอ่อกำลังล่องเรือมาเห็นว่าไอ้ไอ้ข้างหน้ามันมีไฟอยู่คิดว่าเป็นเรืออีกลำหนึ่งสวนมาแกก็ส่งสัญญาณแต่พอเอ้ยมันไม่ใช่แล้วมันผิดปกติแล้วเอาไฟส่องไปจริงๆกลายเป็นว่ามันเป็นหน้าคนที่มันมีเหมือนกับแสงไฟ กำลังโทษนะฮะขย่ำหมาเน่าอยู่ในน้ำ อาน้อยแกก็เร่งเครื่องเรือไปเลยป๊ามแต่ที่ไหนได้คืออาน้อยแกอยู่ท้ายเรือแต่คนที่อยู่หัวเรือคือหลาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<chuckles> หลานเจอก่อน อาน้อยแกเป็นคนยังไงวะ <chuckles> แกเป็นคนยังไงเนี่ย
แล้วเรื่องพิเรนนี่
เออ เออ
มีเยอะมากๆวีรกรรมเขาอะค่ะ
เออเออ ครับ
เพราะว่า อ่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเบาๆซอฟๆได้ไหมคะพี่แจ๊ค
เออ เออเออ
วันนั้นก็ไปหาปลาเหมือนเดิมได้มาเต็มลำเลยกับหลานสองคน
เออ ครับ ครับ
มันจะมีคุ้งคุ้งหนึ่งโค้งโค้ง ไม่บอกดีฝ่าเพราะว่ามันก็ดังอยู่แถวบ้าน
อ่า อ่าไม่ต้องไม่ต้องอ่าเป็นโค้งโค้งหนึ่ง
โอเคค่ะ
ครับ
บ้านหลังนั้นน่ะ สมัยก่อนอ่ะ
อืม
เขา ลือกันว่า ผีดุค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
คืนนั้นพอหาปลากลับมาได้
อืม
เขาก็พายมาใกล้ถึงหลังนี้แล้วแหละ
อืม
เห็นมีไฟอะค่ะ เปิดอยู่ตรงช่วงชายท่า ชายท่าบ้านนี้อะค่ะ
อืมอืม
สะกิดบอกหลาน
ครับ
ได้ปลามาเยอะเนี่ย บ้านเพื่อนอา
อืม
เอาปลาไปให้เพื่อนอากินสักสองตัวดู
ครับ
จัดแจงเอาปลาให้หลานใส่มือหลานก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ค่ะ
อืม
จอดชายท่าได้ หลานก็ขึ้นไปปุ๊บ คุณก๊อฟบอกว่าคุณก๊อฟเขาก็เดินถือปลาไปปกติเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ่าอ่า
พอเข้าไปถึงที่ตัวบ้าน เห็นผู้หญิงผมยาวปะบ่านะคะ
อืม
นั่งอยู่ตรงแคร่
ครับ
นั่งหันหลังแบบนั่งตะแคงข้างหันหลังอะค่ะ
อืม
คุณก๊อฟมาถึงเขาก็ คุณน้า อาฝากปลามาให้กินสองตัว
อืม
คุณน้ามาเอาปลาครับ ผู้หญิงคนนั้นก็หันค่ะ แต่หันมาแค่หัวนะคะ
ครับตัวไม่หันอืม
ตัวไม่ได้หันมา ใช่ค่ะ พอหันมาปุ๊บ คุณก๊อฟเขาก็บอกว่าเขาทำอะไรไม่ถูก ขาเขาตึง เขาสตัน
อืม
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็พยายามจะลุก ลุกขึ้นนะคะ
อืม
เดินมา คุณก๊อฟบอกว่าคุณก๊อฟปล่อยปลาค่ะ
ครับ
แล้วก็วิ่งกลับทางเดิม
อ่า อ่า
พอไปถึงชายท่าปุ๊บ อาน้อยจอดเรืออยู่อีกฟากค่ะ แล้วก็หัวเราะค่ะ
อ่า
พอหันไปเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะกำลังจะเดินมาถึงตัว
อ่า
คุณก๊อฟกระโดดน้ำค่ะ
ครับ
ก็ว่ายไปที่เรือ พอใกล้จะถึงอาเขาก็ช่วยกันพยุงอาเอาขึ้นมาค่ะ
อืมอืม
แล้วก็หัวเราะหลาน
อืม
พอพายไปได้ เขาบอกหลานว่า บ้านเนี้ยมีผี
อ่า
บ้านเนี้ยผีดุ
ครับ
แล้วก็ขำ
อ่า
เจอใช่ไหม เออ แสดงว่าดุจริงว่ะ
อ่า
พอเขาพูดกันว่าถ้าวันไหนอ่ะ ไฟเปิดตรงคุ้งเนี้ย ถ้ามีใครขับผ่านมาแล้วเห็นว่ามีไฟอ่ะตรงชายท่า
อืมอืม
ขึ้นไปเจอทุกคน
ครับ
สรุปมึงเจอใช่ไหม
อ่า
คุณก๊อฟก็ร้องไห้ค่ะ สเต็ปเดิม
อาน้อยอาน้อยไม่
วีรกรรมเยอะค่ะ
ไม่ไปพิสูจน์เองอะครับ ว่าจะเจอไหม
<laughs>
เออต้องถึงถามว่าอาน้อยแกเป็นคนยังไงไหนบอกแกไม่กลัวแต่เป็นเหมือนกับให้หลานเนี่ยไป ไปเป็นตัวตายตัวแทนทุกที่เลยนะ เออเออ
ค่ะ
นะครับผมเอ้าเป็นประมาณนี้นะครับล่องเรือหาผีวีรกรรมของอาน้อยกับหลาน นะครับที่ เขาไป ร่วมหัวจมท้ายกันมา
ใช่ค่ะ
กับหลายๆเหตุการณ์นะ
ค่ะ
เออนะครับสรุปอาน้อยเป็นคนยังไงก็ แล้วแต่
ยังมีอีกเยอะในความหามค่ะ <chuckles>
เออ เออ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  นะครับอ้าว
อาจจะไม่ได้น่ากลัวนะคะ <chuckles>
ไม่เป็นไรคุณยาหยีก็อย่างน้อยก็มามาเล่าสู่กันฟังแต่คุณยาหยีอย่าลืมนะอย่างที่ผมได้บอกไว้ว่าอย่าอย่าให้ตัวเองว่างหาไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ทำ มันจะได้แบบไม่ไม่ต้องอยู่คนเดียวจะได้มีอะไรทำจะได้มีอะไรแบบคิดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะหรือถ้า
อ่าพี่
มันไม่มีอะไรทำก็เปิด The Ghost Radio ฟังสบายใจ
หนูฟังประจำค่ะพี่ฟังทุกวันค่ะ
ดีมากเลยดีมากเลย ถูกต้องถูกต้อง
อ่าพี่แจ๊คคะหนูถาม นิดนึงปลาเค็มหนูอร่อยไหมคะพี่
อืม ปลาเค็มหนูอร่อยไหมคือยังไงอะ
หนูฝากปลาเค็มไปให้แล้วนะคะ
ไหนอะ ไอ้ขิง
<chuckles>
กินปลาเค็มอาหมดปะเนี่ย ไม่มีนะยังพี่ยังไม่เห็นนะ
โอ๊ยฝากไปนานแล้วนะคะพี่แล้วทีมงานก็ทักว่าถึงมือพี่แจ็คแล้ว <chuckles>
ถึงนานแล้วผมเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้น่าจะพฤศจิกาธันวานี่แหละค่ะก็
ไม่มี ไม่มีแน่นอนพฤศจิกาธันวาไม่มีแน่นอนรับประกัน
เหรอคะหนูฝาก
มันต้องมีคนมันต้องมีคนอมปลาเค็มพี่
<chuckles>
เรื่องนี้จะต้องถึงการประชุม
<chuckles>
<laughs> ไอ้ขิงอันนี้ไอ้นี่น่าสงสัย <laughs> ไอ้นี่น่าสงสัย ผมอะถ้าของกินอะไรหายนะยาหยีนะ พี่โทษไอ้ขิงก่อนเลยคนแรก
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูฝากไปใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หาก่อนแต่ถ้าพี่หาไม่เจอนะเดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ยทักไป ว่าเอ้ยไม่ต้องฝากมาพี่ซื้อก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะพี่
เอ้ย พี่ชอบกินปลาเค็มข้าวคลุกปลาเค็มไม่ต้องมีอะไรอย่างอื่นได้นะข้าวสวยร้อนๆนะ ปลาเค็มนะหอมหัวหอมซอยมะนาวบีบแล้วตักขึ้นมาสักก้อนหนึ่งร้อนๆนะบี้เข้าไปในข้าวโอ้โหพระเจ้าประคุณเอ้ยอร่อย
ค่ะ <chuckles>
เออนะครับได้ยาหยีเดี๋ยวพี่ลองเช็คลองถามดู
ค่ะพี่แจ๊คขอบคุณนะคะ
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะไรนะ เอาเหรอ อ๋อขอโทษขอโทษพี่เอากลับไปแล้ว
<chuckles>
<laughs> อ่ะจริงเหรอ เอาเอากลับไปกินแล้วเหรอตั๊กบอกเหรอทำไมลืมวะ ทำไมเราลืมของกินอ่ะ อ๋อ โอเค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 
ค่ะ
อ๋อปลาเค็มถึงแล้วเอากลับบ้านแล้วแม่ทำกินแล้วโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะ
แล้วทำไมเราลืมได้ไงวะ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะยาหยีนะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ๊คขอบคุณเช่นกันนะคะ
โอเคขอบคุณจ้าครับสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า ถูกใจคน รู้ใจแมว